ผู้ชายคนนี้ถูกคนอื่นรังแก จึงไปหาเพื่อนๆมาจัดการให้ตนเอง แต่ไม่คาดว่าเพื่อจะมาที่ร้านอาหาร แล้วตัดมือของคนนั้นโดยตรง
小
ผู้ชายคนนี้ชื่ออาหาว ตั้งแต่เด็กไม่ได้อ่านหนังสือ โตขึ้นมาก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เร็วๆนี้พ่อของอาหาวชื่อลุงเจินได้รับข่าว แต่การตอบสนองของเขาก็คือ ผมหวังว่าคุณจะถูกจำคุกตลอดชีวิตจนแก่จนตาย ในชั้นศาล เผชิญกับคำถามของผู้พิพากษา อาหาวแกล้งว่าเป็นการกระทำไร้จิตสำนึก เอาเรื่องราวทั้งหมดโยนใส่คนที่ลงมือทำคือ บาสบอกว่าตัวเองแค่อยากขู่เขาอย่างเดียว แต่ไม่รู้ว่าบาสจะลงมือทำร้ายแรงขนาดนั้น บาสแทจะเป็นบ้าเมื่อได้ยินแบบนี้ เมื่อผู้พิพากษามีความคิดเห็นอย่างไร พ่อของเขาแถมไม่ได้ขอร้องแทนลูกเลย แต่ตรงกันข้ามเขาหวังว่าลูกชายจะได้ถูกจำคุก แต่เขาไม่รู้ว่าคำพูดเหล่านี้ทำให้ลูกชายที่อบูข้างๆต้องน้ำตาไหล หลังจากนั้นอาหาวถูกจำคุกสาม ปี ส่วนบาสถูกจำคุกหกปี และต้องจ่ายค่าชดเชยถึงหนึ่งล้านหยวน เพราะเรื่องนี้คุณแม่จึงมีปัญหากับพ่อของอาหาวคิดว่าเขาไม่ได้ทำตรงตามหน้าที่คนเป็นพ่อ จึงทำให้เกิดเรื่องร้ายแรงแบบนี้ ปรากฏว่าตั้งแต่ก่อนมา ลุงเจินเมื่อไหร่ก็ใช้ความสนใจทั้งหมดใส่ลูกชายคนโตชื่ออาหาว เพราะเหตุผลที่ง่ายๆ อาหาวไม่เพียงแค่เรียนเก่ง เขายังเป็นคนที่อบอุ่นเหมือนแสงแดด ส่งแสงสว่างให้คนรอบข้างๆ ดังนั้นในสายตาของลุงเจิน แค่ยอมรับลูกชายคนเดียวชื่ออาหาวเท่านั้น ครูครูมีลูกกี่คนคะ
有几个小孩？
แค่คนเดียวเขาไม่รู้ว่าเรื่องนี้ได้กลายเป็นแรงกดดันในใจของลูกชายคนโตอาหาว ฉากเปลี่ยนไป เพื่อนที่ร้ายแรงมาต่อหน้าอาหาว ตอนแรกคือใช้คำพูดก่อน หลัวจากนั้นใช้ร่างโกยเพื่อตีอาหาวซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาหาวไม่ยอมจึงเลือกต่อสู้ แต่ร่างกายที่เล็กๆผอมๆของเขา แถมยังเขามีทั้งสามคนด้วย เขาถูกคนอ้วนจับได้ง่ายๆ
松智，而从小。
แต่อาหาวตั้งแต่เด็กนิสัยดื้อไม่ยอมแพ้ใคร ดังนั้นเมื่อคนอ้วนกำลังนอนอยู่ จึงลงมือกับเขา ทำอะไรวะ พอแล้วพอแล้ว วันต่อมา ทั้งสองคนได้ถูกเรียนกไปเพื่อพูดคุยกัน จึงบังคับให้ทั้งสองคนทนกันไว้ก่อน วันนั้นแม่ของอาหาวมาเยี่ยมเขา เห็นลูกชายบาดเจ็บ แม่ทั้งโกรธทั้งเจ็บใจ ถามลูกชายกำลังแอบซ่อนความลับอะไรไว้ ปรากฏว่าเมื่อเพิ่งถูกจำคุกก็มีผู้หญิงคนหนึ่งพาสาวคนหนึ่งชื่อโรสมาที่บ้าน ในระหว่างคุยกัน นางทราบว่าโรสกำลังตั้งท้องลูกของอาหาว เพราะแพ่แม่ของโรสเสียชีวิตเมื่อเธอยังเด็กอยู่ ดังนั้นเธอตัดสินใจที่จะคลอดเด็กคนนี้ออกมา แม่แม้ไม่รู้จะพูดอะไร แต่ก็ยอมรับหน้าที่คนเป็นคุณย่า ให้โรสอยู่กับตัวเองแล้วพาลูกสะใภ้มาแนะนำให้กับลุงเจิน แต่ลุงโกรธมากแทบจะไล่เธอออกจากบ้าน นี่ไม่ใช่ปราสาทเหรอ คุณไม่ได้เล่าเรื่องของลูกชายคุณให้นางฟังหรือไง อะไรคือลูกชายของฉัน มันก็เป็นลูกของคุณไม่ใช่หรือ จ้างมันเถอะ วันนั้นเมื่อกินมื้อเที่ยง อาหาวเพราะอยากสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อน จึงแบ่งของที่แม่เอามาให้เพื่อน แต่คนอ้วนยังไม่ลืมเรื่องที่เกิดขึ้น จึงบอกอาหาวว่าคืนนี้อย่านอนหลับเกินไป แทบอย่านอนเลย ผมจะตีคุณแต่ไม่คาดว่าเขานอนจนลืมตัวเลยคนอ้วนตื่นตัวมาเห็นอาหาวกำลังจ้องตาดูตัวเองในใจเริ่มรู้สึกไม่ดีแต่ตอนนี้อาหาวก็เริ่มแนะนำตัวผมชื่อเจินเกียนหาวทุกคนเรียกผมว่าอาหาวคุณก็สามารถเรียกผมว่าอาหาวดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก็ดีขึ้นวันนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งมาหาลุงเจินเขาเป็นพ่อของคนที่ถูกลูกชายเขาทำลายเป้าหมายของเขาในครั้งนี้ก็คืออยากให้ได้เงินจากลุงเจินหนึ่งล้านห้าแสนหยวนเพราะบัสมีคุณยายคนเดียวตอนนี้อายุมากแล้วอย่าว่าหนึ่งล้านหยวนแม้เพียงแค่ร้อยเดียวก็ยังไม่มีแต่ลุงเจินไม่ยอมที่จะเสียตังค์มากขนาดนั้นหลังจากนั้นก็ไล่เขาออกจากรถแต่ลุงเจินคาดไม่ถึงว่าวันต่อมาเขาขังรถเต็มไปด้วยขยะมาที่โรงเรียนของลุงเจินทำงานหลังจากนั้นปล่อยน้ำเน่าไปทุกที่ลุงเจินบอกกับเจ้านายว่ามือของลูกชายคุณไม่ใช่ลูกชายฉันทำค่ะแต่เขาไม่สนใจได้ถึงขนาดนั้นบอกว่าแม้ลูกชายของเขาไม่ได้ลงมือทำจริงๆเขาก็จะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้หลังจากนั้นด้วยการจัดการของเจ้านายลุงเจินจึงต้องเสียเงินสองแสนหยวนเพื่อจัดการเรื่องนี้ถึงคิดว่าชีวิตที่สงบสุขจะกลับมาได้แล้วแต่ไม่คาดว่าเรื่องร้ายแรงกว่านี้จะเกิดมาคืนนั้นมีคนมาเคาะประตูอย่างรีบด่วนลุงเจินเปิดประตูปรากฏว่าเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านล่างเขาบอกว่าด้านล่างมีนักศึกษาคนหนึ่งดูเหมือนลูกชายคนโตของเขาลุงเจินแม้แต่คิดยังไม่เชื่อเลยว่าลูกชายคนโตของตนเองจะกระโดดตึกเขาไม่อยากเชื่อผู้ชายที่อยู่ต่อหน้าตัวเองนี้เป็นเด็กชายที่เรียนเก่งที่ความคิดที่ดีไม่มีใครรู้ทำไมอาเหาถึงทำแบบนี้จนถึงวันหนึ่งมีคนหนึ่งบอกว่านางเป็นแฟนของอาเหาเธอบอกว่าอาเหาเมื่อไหร่ก็ทำตัวให้แข็งแกร่งทุกวันเมื่อไหร่ก็ทำตัวเหมือนคนธรรมดาแต่มีวันหนึ่งเขาได้เล่าถึงเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งในเรื่องราวของเขาผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่ทำให้ที่เก็บน้ำแตกข้างในบังเอิญมีเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่และเด็กคนนั้นเป็นตัวของผู้ชายคนนั้นเองปรากฏว่าตั้งแต่เดิมมาอาเหาเป็นที่ภูมิใจของพ่อแม่พ่อเอาความหวังทั้งหมดโยนให้อาเหาทำให้เขาตั้งแต่เด็กจนโตเมื่อไหร่ก็ต้องทำตัวให้ดีอยู่เสมอเขาเมื่อไหร่ก็ใช้วิธีของตนเองเพื่อทำให้คนอื่นรู้สึกอบอุ่นและคนที่อยู่ในความมืดจะต้องการเขามาส่งแสงให้แต่ไม่มีใครรู้ว่าแสงแดดแรงเกินไปจะทำให้ตัวเองถูกไหม้ในงานศพของอาเหาน้องชายอาเหาถูกพามาที่นี่ตอนนี้แม่น้ำตาไหลแต่พ่อก็ยังไม่อยากมองหน้าลูกชายอาเหากลับมาที่คุกแต่ไม่สามารถทนความเจ็บในใจได้เขาระบายความเครียดโดยไม่หยุดในห้องคุกแพทย์เข้าใจความเจ็บปวดของเขาเขาหวังว่าอาหาวจะอดทนไว้ก่อนบอกให้เขาคิดถึงคนอื่นบ้างเพราะพวกเขากำลังรออยู่ด้านนอกฟังถึงที่นี่อาหาวได้พูดเรื่องในใจออกมารอผมอยู่ที่นี่เป็นคนดีแล้วออกไปข้างนอกเหรอหรือจะรอให้ผมดีเหมือนพี่ชายผมพี่เก่งมาก เก่งจนถึงผมเกลียดเขามากพรีบตาดียาวสองปีก็ผ่าไปโรสหลังจากคลอดลูกก็ได้แต่งงานกับอาหาวแม้ว่าเป็นวันที่มีความสุขมากแต่ทุกคนไม่มีใครมีความสุขเลยยิ่งไปกว่านั้นมันก็ดูแปลกๆไม่เป็นไรเพิ่มความยินดีมาหน่อยหลังจากงานแต่งอาหาวก็เปลี่ยนไปเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเพื่อจะได้เจอลูกเมียในเร็วๆ นี้ด้วยการกระทำที่ดีจึงได้ออกจากคุกแต่พ่อก็ไม่ยอมที่จะมารบเขามีแต่แม่เท่านั้นแม่โกหกว่าพ่อไปสอนจึงไม่สามารถมารับได้เมื่อกลับบ้านอาหาวเห็นพ่อกำลังนั่งอยู่บยโซฟาทั้งสองคนก็ไม่ได้คุยกันพ่อก็ไม่ได้มองเขาสักครั้งคุณต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปแบบนี้เหรอคุณอยากให้ผมทำอะไรกอดมันแล้วบอกมันว่ามันเหนื่อยแล้วใช่ไหมมันยังไม่อยากเรียกผมเป็นพ่อเลยคุณอยากให้ผมทำอะไรวันเวลาต่อมาอาหาวไปหางานทำแต่โลกภายนอกไม่ได้มีความยินดีกับคนที่เคยถูกจำคุกเหมือนเขาอาหาวถูกปฏิเสธหลายครั้งก็ได้มีร้านล้างรถแห่งหนึ่งยอมรับและลุงเจิดหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้กลับบ้านเขาอาศัยอยู่ที่โรงเรียนเลยที่นี่เป็นที่อยู่ของเขาเพราะฉะนั้นเจ้าของก็มาดูกับเขาคุณแบบนี้ยังเป็นผู้ชายไหมคุณเป็นพ่อของเขาคุณจะไปทำอะไรแบบนี้กับมันทำไมคุณไม่อยากสนใจเขาเหรออยากให้เขาดื้อไปเลย คืนนั้นลุงเจอมาที่ร้านซื้อยาเห็นว่าลูกชายกำลังทำงานที่นี่แต่การบังเอิญเจอครั้งนี้ทำให้พ่อลูกสองคนหลายปีไม่ได้คุยกันมีโอกาสที่จะคุยกันมากขึ้น พ่ออยากดื่มอะไรไหมไม่ใช่คุณทำงานที่ร้านล้างรถเหรอหลังจากที่ทำงานที่นั่นแล้วผมจะทำงานต่อที่นี่ทำแบบนี้เหนื่อยไหมเมื่อกลับบ้านได้นอนถึงหก ชั่วโมงได้ยินแบบนี้ลุงเจินก็เริ่มสงสารเขาวันต่อมาแม่หาใดที่ขายของที่พอใจนางบอกว่าตัวเองจะเปิดร้านทำความสวยเห็นว่าเรื่องราวต่างๆกำลังดีขึ้นแต่ไม่คาดว่าวันนั้นเมื่ออาหาวกำลังทำงานก็มีแขกคนหนึ่งมาการปรากฏตัวของเขาทำให้ชีวิตของอาหาวเปลี่ยนไปอีกแล้วอาหาวไม่คิดว่ามึงอยู่ที่นี่อาหาวตอนนี้มีลูกมีแล้วแค่อยากหาเงินช่วยครอบครัวไม่อยากเล่นกับเขาแล้วแต่บาสหลังจากเห็นอาหาวหลังจากออกจากคุกไม่เคยมาเยี่ยมตัวเองแต่ส่วนเขาหลังจากออกจากคุกก็มาหาเขาทันทีเลยเรื่องนี้ทำให้เขาเศร้าใจมากก่อนที่จะไปบาสบอกว่ามีเรื่องที่ให้ทำได้เงินมากแต่อาหาวไม่สนใจวันต่อมาบาสเริ่มรบกวนคนในครอบครัวของอาหาวเมื่อเห็นสถานของครอบครัวนี้ก็รู้ว่าอาหาวไม่สามารถมีได้ถึงเงินมากขนาดนั้นจึงไปหาอาหาววันนี้ผมไม่ได้มาขอเงินคืนบาสผมไม่มีเงินจริงๆ
真的没有钱。
ผมรู้ลูกมีคุณยังเด็ก
那么小。
ไม่ต้องพูดผมก็รู้หลังจากนั้นบัสมาที่สถานีตำรวจหลังจากนั้นเอาปืนออกมาบอกเขาให้ยิงปืนไปที่สถานีตำรวจหากสามารถทำได้สำเร็จสามารถล้างเรื่องทุกอย่างออกไปให้หมดเงินก้อนนั้นก็ไม่ต้องจ่ายผมเคยบอกจะจ่ายเงินให้คุณเหรอคุณกล้าที่จะไม่เอาเงินออกมาในกระเป๋ามีเสื้อตัวหนึ่งอาหาวรู้ว่าแม่สีหน้าคนนี้ยิ้มตลอดแต่เป็นคนที่ใจร้ายมากเพื่อไม่อยากให้เขาติดตามตัวเองมาอาหาวจึงตัดสินใจทำแต่ไม่คาดว่าบาสไม่เพียงลืมสัญญาณแล้วยังร้ายกว่าเดิมวันนั้นบาสมาหาอาหาวให้เขาสองทางเลือกตอนนี้ให้คุณสองทางเลือก หนึ่ง คุณไปทำงานผมอยู่นี่รอ สอง พวกเราขับออกไปข้างนอกไปเล่นแล้วคุณกลับไปหลังจากนี้อาหาวยอมอีกแล้วบนรถอาหาวบอกว่าตัวเองนี่แหละเป็นเหยื่อเขาไม่ได้เป็นหนี้กับบาสเลยในปีนั้นเขามาขอความช่วยเหลือจากบาสแค่อยากขู่เฉยๆแต่บาสตัดแขนคนนั้นทันทีตอนแรกเขาถูกคนนั้นรังแกจึงไปหาบาสเพื่อระบายเฉยผมไม่คิดอะไรจึงไปกับคุณก่อนหน้านี้ผมไม่เคยสำนึกผิด ก่อนหน้านี้และตอนนี้ก็เหมือนกันผมจำคุกนานกว่าคุณสามปีหลังจากที่คุณออกมาก็ไม่ได้มาหาผมสักครั้งคุณไปที่นั้นแล้วก็หยุดเลยมาถึงที่ต้องการแล้วบาสเอากระเป๋าให้เขาให้เขาไปทำงานหนึ่งได้คือผมเป็นผิดกับคุณ
送我钱。
蔡
บาสตอนนี้ไม่ได้สูบบุหรี่บนรถเพราะกลิ่นยาครั้งก่อนทำให้อาหาวถูกด่านานมากมาถึงที่จัดการเมื่อเอากระเป๋าให้คู่ต่อหน้าเขาก็ยังทักทายอย่างดีใจกินข้าวหรือยัง ยัง
阿和
อาหาวนึกว่าเขาอยากชวนตัวเองกินข้าวแต่เป็นเพียงงอคำถามง่ายๆตอนนี้ผมไปได้ไหม
可以走了。
在完成交易后。
หลังจากที่ทำเสร็จข้างนอกฝนตกหนักเมื่อกลับมาที่รถบาสก็หายตัวไปหลังจากที่สอบสวนก็ไม่เจอบาสจึงกลับมาล้างรถโชคดีที่รถไม่มีรอยอะไรหลังจากที่ทำความสะอาดนึกว่าเรื่องจะจบลงแล้วแต่ไม่กี่วันต่อมาอาหาวถูกคนกลุ่มหนึ่งเอาขึ้นรถสั่งให้เขาไปหากระเป๋านั้น หลังจากที่พาพวกเขาไปที่สถานที่วันนั้นจากพวกเขาได้รับข่าวว่าวันนั้นบาสตายไปแล้วเขาสงสัยว่าอาหัวฆ่าบาสเพื่อเอาเงินก้อนนั้นไปแต่คนนี้ไม่คาดว่าในกระเป๋านั้นไม่ได้มีตังค์เขาจึงรู้ว่าตัวเองเข้าใจผิดแล้วจึงให้เขาเงินสามแสนหยวนกลับบ้านแล้วทิ้งขาบนถนนตอนนี้อาหาวสามารถถอนหายใจได้แล้วเขาวิ่งตามแสงแดดอย่างอิสระส่วนอีกด้านหนึ่งลุงเจินเมื่อเห็นลูกคนโตก็พาแม่มาที่เนินเขาไม่คาดว่าแต่ละคำที่ลุงพูดออกมาเหมือนคำพูดสุดท้ายด้วยการสอบสวนของแม่ขาก็จากไปจริงๆปรากฏว่าหลังจากที่บาสออกจากคุกลุงเจินเหมือนแม่บ้านมาดูแลลูกชายทำงานจนถึงวันหนึ่งลุงเห็นคนที่ยิงปืนที่สถานีตำรวจเห็นรูปร่างคุ้นเคยนั้นเขารู้ว่าเป็นลูกชายตัวเองทำดังนั้นจึงเอาเงินไปหาบาสหวังว่าเขาจะปล่อยลูกตัวเองไปสักทีแต่ไม่คาดว่าบาสไม่ยอมแถมยังหยอกเขาวันหนึ่งบาสมาที่ร้านเห็นพวกเขาขับรถออกไปลุงเจินก็ขับตามไปเห็นอาหาวถือกระเป๋าไปแล้วจากไปลุงไม่ทันคิดรีบไปชนบาสเลยแล้วลากศพเขามาที่กอบขยะหลังจากนั้นฝนตกหนักลุงเจินเอาก้อนหินฆ่าบาสไปเลยจนถึงออกไปเขาก็คิดอยู่ว่าลูกเอาร่มไปด้วยไหมจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นไหมพวกเขาถามผมว่าผมแต่งงานหรือยัง
你结婚了吗？
มีลูกกี่คนแล้วแต่ละครั้งผมตอบว่าคนเดียวคุณรู้ไหมว่าทำไม เพราะใจใจผมไม่เคยยอมรับอาหาว
我从来不承认有过啊。
แต่กี่ปีที่ผ่านมามีผู้หญิงหลายคนถามผม
会问
ผมมีลูกกี่คนแล้ว
你有几个小孩啊？
ผมก็ยังตอบว่าคนเดียว เพราะตอนนี้ผมยังเหลือคนเดียวจริง